ไฮโซหมูกรอบใช้จิตวิทยาอะไรในการหลอกผู้หญิงทำไมถึงได้หลอกมาได้ตั้งหลายคน แล้วทำยังไงให้ผู้หญิงตกหลุมรักสิ่งนี้นะครับเขาเรียกว่า love bombing เป็นสิ่งที่ผู้ชายเนี่ยเวลาจะหลอกผู้หญิงอ่ะจะใช้กันครับ ลักษณะข้อแรกของ love bombing นะครับก็คือจะเปย์หนักนะครับผู้ชายที่เข้ามาแรกๆเนี่ยโอ้โหจะบางทีซื้อกระเป๋าให้ใบละ 300,000หรือว่าแบบซื้อนู่นซื้อนี่ให้ หรือถ้าเป็นคนรวยจริงๆที่มีเงินจริงๆอะนะเขาก็จะแบบโอนเงินให้แบบเยอะมากๆนะครับก็คือพูดง่ายๆคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้มันดูแบบน่ากลัวนะครับแต่ว่าอย่างในเคสข่าวเนี่ยมันเป็นของปลอมนะครับจนถึงขั้นมีคนบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะรับจากใครต้องรับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ อันดับ2นะครับคือจะเร่งสถานะมากๆนะครับจะเร่งทำยังไงก็ได้พยายามให้คุณ commit กดดันเดือนหน้าจะแต่งงาน หรือเจอกันแค่ 7 วันแรกนะครับพาไปเจอพ่อแม่ฝ่ายชายก็คือทุกอย่างเนี่ยมันดูเร็วและมันดูโอเวอร์ไปหมด ส่วนข้อ3นะครับก็คือดูทำอะไรเนี่ยโอเวอร์มากๆ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการชมคุณ บอกว่าโอ้โหคุณดีที่สุดในโลกเลย คุณสวยที่สุด ผมไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหนดีเท่าคุณมาก่อนเลยนะครับก็คือคำพวกนี้ฟังแล้วอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันโอเวอร์จังบางทีมันจะดูเกินความจริงใจ แต่มันเป็นคำหว่านล้อมที่ผู้หญิงส่วนใหญ่อ่ะจะตกหลุมพรางนะครับพวกผู้ชายปากหวาน หรือผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยจะใช้เทคนิคนี้กันแล้วทำให้คุณเนี่ยตายใจแล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ย take care คุณดีมากและเขาเนี่ยทุ่มเทให้คุณแค่คนเดียว ซึ่งสิ่งที่ผู้ชายเหล่านี้คาดหวังนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกครับอย่างเช่นเรื่องแรกคือเรื่องเซ็กเขาหวังว่าเขาจะได้มีเซ็กกับคุณหวังว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ทางร่างกายเนี่ยลึกซึ้งกับคุณเขาก็เลยพยายามทำสิ่งนี้มาแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาจะขอสิ่งนี้กับคุณ หรือไม่อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องเงิน เขาพยายามที่จะทำเป็นลงทุนทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกแต่สุดท้ายเนี่ยเขาจะเฮ้ยช่วงนี้ช็อตอ่ะขอยืมเงินหน่อยหรือเฮ้ยช่วงนี้แบบเงินขาดมือหรือแบบเออเธอช่วยโอนอันนี้ให้เราไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราเนี่ยออกกลับจ่ายคืนให้นะนู่นนั่นนี่นะครับหรือว่าอาจจะชวนคุณไปลงทุนเห็นไหมครับมันจะมีผลประโยชน์เนี่ยแอบแฝงอยู่วิธีเช็คอย่างหนึ่งนะครับว่าคนที่เขามาจีบคุณเขารักคุณจริงไหมจริงใจไหมก็คือเรื่องของความสม่ำเสมอครับ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพ่อบุญทุ่มได้เขาเปย์ได้เนี่ยมันจะต้องยืนระยะตรงนี้นานๆได้นะครับแล้วมันจะต้องมีความจริงใจส่วนอื่นมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลานะครับการ take care ดูแลการพาคุณไปนู่นไปนี่นะครับพูดง่ายๆคือ relationship ต้องเป็น relationship ไม่ใช่แค่เอาเงินฟาดเอาเงินทุ่มหรือว่ามีแบบผลประโยชน์อย่างอื่นนะครับสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่คุณต้องไปดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากได้เทคนิคที่ดีๆมากกว่านี้กดติดตามช่องครูวู้ดดี้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้อีกเจอกันในคลิปหน้าครับ